โอเค กลับมาทำคลิปแล้วหลังจากมีปัญหาจากการปัญหาชีวิตนานไปหน่อย เรามาพูดคุยเรื่องอัปเดตในอนาคตของเกม Project Zomboid กันดีกว่า Project Zomboid ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือเวอร์ชัน Build 41 เป็น Build ที่ทุกคนก็เล่นกันอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็มีเวอร์ชัน beta แยกออกมาอีกนิดนึงเป็น 41.78 มั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งผมจะมาพูดถึงเวอร์ชัน 42 ที่จะมาในอนาคตข้างหน้า จากโพสต์ล่าสุดของเกมที่โพสต์เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม สิ่งที่ผมรู้จากในโพสต์ก็คือ เราจะหาเหล็กได้ง่ายขึ้นโดยมันจะมีแร่เหล็กให้หานึกสภาพแบบ Minecraft บล็อกแร่เหล็กอะประมาณนั้นอะวิธีการก็แบบนั้น และมันจะเป็นที่ที่เดียวที่เราจะหาแร่เหล็กได้ใน map ด้วย รวมถึงจะเป็นจุดหลักในการ craft ของที่ทำมาจากเหล็กอีกสำหรับเศษเหล็กโดยทั่วไปเนี่ยก็หาได้ทั่วไปนั่นแหละ ตามแหล่งที่ถูกทิ้งร้างอะ่ะ แน่นอนว่าผู้เล่นสามารถหาเหล็กได้จากการชำแหละรถที่พัง หรือส้วม หรือรั้วเหล็กก็ได้ตามปกติของเกม แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถชำแหละรางรถไฟได้แล้วเพื่อเอาเหล็ก นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมี Workstation สำหรับงานช่างเชื่อมเหล็กอีกด้วย จะเห็นได้ว่ามีเครื่องมือ craft ใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไร ไม่ได้มีแค่งานเชื่อมเหล็กที่ได้รับการปรับปรุง ยังมีงานสวนครัว เอ้ย ครัวเรือนที่ได้รับการปรับปรุงอีกด้วย จากในภาพจะเห็นได้ว่ามีที่ผึ่งผึ่งอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็มีบ่อน้ำ well รวมถึงพืชใหม่ๆอีกด้วย ดอกทานตะวัน ว้าว ต่อมางานยุคหิน ในอนาคตผู้เล่นสามารถใช้ชีวิตแบบมนุษย์ยุคหินได้อุกาปุกา เราจะมีเฟอร์นิเจอร์สำหรับมนุษย์ยุคหินอีกด้วย โต๊ะ เก้าอี้ แคมป์ไฟ หอกหิน ค้อน เก้าอี้ไม้หิน หินปูน บ้านไม้โบราณ อันนี้น่าสนใจ Blacksmith ช่างตีเหล็ก fact ไม่ได้ถามแต่จะบอก Blacksmith เนี่ยเป็นอาชีพที่มีในเกมมานานแล้ว แต่ก็คงยังไม่ได้ใช้จนถึงวันนี้ Unused Content สำหรับ Blacksmith ช่างตีเหล็กเนี่ย เป็นอาชีพที่ทำให้เราสามารถสร้างพวกอุปกรณ์เครื่องมือที่ทำจากเหล็กได้ เช่น ตะปู ค้อนปอนที่ตีเหล็ก Anvil แล้วก็ได้มีการปรับปรุงค่าสถานะของหอกอีกด้วย โดยจะมี Sharpness ค่าความคม Handle Condition ค่าความคงทนของด้ามจับ Head Condition ค่าความคงทนของหัว ภาษาไทยน่าจะแปลแบบนี้นะสำหรับคำอธิบายของแต่ละค่าเนี่ยคือความคมก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ damage ส่วนความคงทนของด้ามจับและก็หัวเนี่ย ตรงนี้ผมจะอธิบายยังไงดีล่ะ คือถ้าด้ามจับพังเนี่ยมันอาจจะกลายร่างเป็นอีกอาวุธหนึ่งก็ได้ หอกพังกลายเป็นตะบองอะไรแบบนี้ หรือถ้าหัวพังด้ามคมพันหัวอาจจะหลุด กลายเป็นขวานปลิวออกไปเลยก็ได้มั้งนะ แล้วก็ทำให้หอกดูดีขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ลูกเล่นใหม่ๆสำหรับคนเบื่อ map เดิมๆ ใน build หน้าจะมีระบบสร้าง map โดยจะเป็นการสุ่มแบบ procedural generate อารมณ์ประมาณแบบสุ่ม map seed Minecraft อะ random seed อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็จะมี map challenge ใหม่ชื่อ Many Year Later เป็น map post-apocalyptic teaser สัตว์ในอนาคต โดยจะนำเสนอลักษณะ AI ที่เดินกันเป็นกลุ่ม มีตัวใหญ่กับตัวเล็ก ตัวพ่อตัวลูกอะแล้วก็ยังมีสัตว์ใหม่คือแรคคูนกับไก่งวงเปล่าวะ แล้วก็โปรโมทเกมเพื่อนบ้านลูกผสมระหว่าง State of Decay กับ Project Zomboid กลายเป็น Humantic C โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ จากโพสต์ที่ผมอ่านก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปในอนาคต ผมก็ไม่ชัวร์นะสิ เพราะว่าในอนาคตก็มีอะไรไม่แน่ไม่นอนแหละ แค่ตอนนี้ผมก็รู้สึกวุ่นวายแล้ว แต่ที่ผมยืนยันได้คือในวันที่ 31 เดี๋ยวจะมีไลฟ์กลางคืน ฉลองปีใหม่ไปด้วยกัน ยินดีด้วยคุณดูคลิปจนจบ โอเค ไปจริงแล้ว bye.